เลย
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับท่านประธานแชนแนลครับ
มากินเห็ดเข็มราดซอสพริกหม่าล่า อร่อยแน่นอน พี่น้องป้องปาย เด้อ แซ่บนำกันครับ เห็นบ่ เห็นไหน เส้นหญ้าสีแดงจงลงเลย บ่ จุ่มจิ้ม จิ้มแล้วก็จุ่มบัดนี้ กินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง แซ่บหลายครับพี่น้อง มา มา มาเด้อ มาเด้อ กำลังเฮ็ดฮ้อนๆ เลย โอ้ ว้าว แซ่บหลาย แซ่บหลาย มากินนำกันครับ ว่าซั่นว่า เป็นไดเนาะ ไหม้ดีบ่เนาะ เอ้ย กินเข้าไปเบิ่ง แซ่บ แซ่บครับ โอ้ย แซ่บแฮง แซ่บหวาน แซ่บ
โฟ มีคนโทรมา
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวลุยๆ เลย ซอสมัน เดี๋ยวพี่น้อง ลุย
อร่อย อยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง แต่ผัวบ่เฮ็ดให้กิน เอาเฮ็ดบ่เป็น ตุ๋ยใส่น้ำ โอ้ my god my god my god
เดี๋ยวอันนี้ครับ
อร่อย แบบกรุบๆ เลยนะ ได้กินก็ได้เลยพี่น้อง เนื้อแซ่บอีหลี
ไข่แตกแล้วเร็ว
ไปแซ่บอีหลีพี่น้อง
อุ้ย ใส่เคสใส่มาเคสสวยอ่ะ
เดี๋ยว
เปิดเลย
ลุย
อร่อย เห็ดออรินจินะพี่น้อง เห็ดออรินจิด้วย ออรินจิ มา เห็ดส้มหรือเปล่า เลยตั้งชื่อว่าออรินจิเนี่ย เห็นปะ เอาหยัง ถ่ายคลิปเนี่ย มาพ่อ กินเห็ดเห็ดเข็มพ่อ กินบ่ นี่ เห็ดออรินจิ เป็นแผ่น แม่เฮ็ดผัดกะเพราให้กิน ว้าว
แม่เฮ็ดเอาหมก โหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้จ้ะ เอาหน่อไม้ไปไหน
จริงไหม
โอ้ ว้าว my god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  เด้ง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  แบบปรุงที่ตรงนู้นอะ เห็ดเนี่ย ถ้ากินซื่อๆ มันจะเลี่ยนหน่อยเนาะ ถ้ามาตัดกับพริก แล้วรสชาติมันแบบว่า
ความรู้ ความรู้
เอามาแบบตัดกับพริกแล้วก็เฮ็ดแบบนัวๆ เค็มๆ หน่อยๆ อย่าบ่เค็มหลาย แบบซดน้ำได้เลยนะพี่น้อง แซ่บอีหลี ถ้าเอามาเฮ็ดผัดหรืออะไรเนี่ย มันจะคาวเนาะเธอเนาะ มันจะคาว มันจะ
อื่น
มันจะอืดๆ ยังไงลูก แต่มาเฮ็ดแบบนี้เราใส่พริกจักหน่อย โอ้ แซ่บเสยอะ น้องเอ้ย
เนาะ
อื
พอแล้ว เฮ้ย
กินน้ำเสีย
เนาะ
เอาไหม
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เผ็ดโพด
น้ำราดไปเลยนะ แซ่บ แซ่บแฮง เผ็ดพร้อม
เผ็ดนั่นล่ะ ไม่ต้องว่าเผ็ดนั่นล่ะ
แต่ว่านี่เฮ็ดจืดหน่อยนึงเดียว โอเค เอามา ถ้าใส่หมดเลยไม่เห็นเลย เอาเลยกี่อ่ะ
บอก
เหลือไว้อยู่เหรอ
เหลืออยู่
อืม
เออ
เอาเขาก็ไม่เนาะ เอาละ
เห็ดอันเบลอเลย
เอาไหม ไหนไม่เอาไหม นี่น้ำปลา อันนั้นแซ่บเลย ลงกล้อง นะคะ บ่เลี่ยนเลยอ่ะ มีคนมากินน้ำพี่น้องอดใจบ่ไหวนะ อดใจบ่ไหวนะ
ฮะ กินข้าวก่อน
แม่ไปเอาผงชูรสก่อน ไปเอาผงชูรสที่ล่ะ แม่รออยู่อ่ะ
เราไม่ได้รีบหรอก เราเห็นพ่อนะ
เอาเรารอลูกก็บ่ไปนะ
พ่ออยากเอา
เออ เออ นี่ไง แม่ข่อยให้พี่น้อง ผงชูรสเบิด ขาดผงชูรสพี่น้อง ขาดบ่ได้อะ ชีวิตขาดผงชูรสไม่ได้ บ่เผ็ดอะ แซ่บ แซ่บอีหลี
เป็นเละ
สะโพกสะโพก
ไปรุ่นใจห่อนอยู่ไหมนะ
Oh my god.
ย่างไปซื้อเองนะ ที่หอดที่เราย่างไป
แม่กำลัง ง่ายโพดเลย นิดเดียวพอ อร่อย ไหลเข้าหาใต้ตาไปแล้วเนาะ อร่อย
แซ่บเนาะ
ไปจะโดนกล้อง โดนกล้อง
ตัวให้ไปนะ กิน
ลองดู
มันต้องหนักไม่ไปสิ
คือแบบนี้
ครับพี่น้องครับ
คือหลาย
เผ็ดเด้ อย่าปาก มันเผ็ด
โยนบ่ อีหลีป่ะ อีหลีป่ะ
คาอีลีน่าพี่น้องลองไป
เห็ดเข็มทอง เขาตัวเอาเลยเนาะ ทำไมต้องเรียกเห็ดเข็มอะเห็ดเข็มทองเหรอ เขาเอิ้นเห็ดหยังพี่น้อง
เอ้ยเข็มทองก็ถูกแล้ว
เขาตัว มันเป็นเห็ดเข็มขาว หลอกลวงแล้ว
หลอกลวงผู้บริโภค
เข็มทองมันคือว่าสีทองอะ คือสีขาวเนาะ เนาะพี่น้องมันบ่ มีคนมามักเนื้อตา ติดแขว กินของเขาอะไรพี่น้องติดแขว เอาไปเลย มันจิเบิดแล้วพี่น้อง ไปก็เลยไปเนี่ย
ยัง
มันเบิดอีดีเด้
ดูเลยสองเปียงพี่น้อง
มันจิเบิดอีดีเด้เนี่ย เบิ่งจนเบิดบ่ได้เด้พี่น้อง เบิดอยู่เด้ ติดแขวอย่างให้กันนะพี่น้องเด้อ
แต่ก็มักก็ยังมักแล้วพี่น้อง ติดแขว
ติดแขวจะค่อยมักนะพี่น้องนะ ถ้ามักโดนแล้วนะเจ้ากลัวค่อยว่าให้ได้กินว่าติดแขวว่าซั่น ว่าเฮ็ดดอกติดแขวมันว่า ว่ามาเฮ็ดเข็มมันว่า เอาเฮ็ดมันก็แซ่บคือเก่า ไปไหม กินมาเหรอ ขอกินพี่น้อง
แดงจังคืนละลายเลยพี่น้อง
ปากกูเหรอ
เผ็ดแห้ง เผ็ดแท้
เผ็ด บ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่หยังเลยเด้อ เห็ดเข็มมันหวานอยู่แล้ว
แม่เฮ็ดหน่อไม้อยู่อะไร
บ่ต้องใส่เลย เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลหลายๆ แบบเห็ดเข็มมันหวานมันจะเลี่ยน อันนี้ก็ดี เผ็ดใส่น้อยนึง ใส่ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
แต่ก็ยังหลาย ใส่ต้นหอมเข้าไป แซ่บ
นัว
เอาเห็ดไปอันนี้ก่อน เห็ดไปลวกก่อนมาเถอะ เห็ดไปลวกให้สุก แล้วก็ราด เฮ็ดน้ำจิ้มทีหลังเนี่ย เฮ็ดน้ำจิ้มทีหลังแล้วค่อยราด ราดทีหลังมันเนี่ย เดี๋ยวว่าพอแล้วไง โอ้ อิ่ม อิ่มแฮง กองบักใหญ่หนึ่ง คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง มึงดู นี่ ได้กินพริกบ่เก่งกะ ลดๆ เอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาตามใจชอบ เฮานี่สุดยอด เฮาสุดยอดเลยนะ สุดยอดการกินพริกกันนะ แค่นี้ฮะ โอ้ รู้สึก รู้สึกดอกมาก แม่นบ่ ความรู้สึกอย่างเลยอะ
ลงชื่อดอกพี่น้อง ลงชื่อดอก เอา ลาไปชมก่อนพี่น้อง
มันเบิดเลยเดี๋ยว
นี่แม่
ที่ปลารสเนี่ยจ้า โอเคพี่น้อง เบิดแล้วเด้อ เบิดแล้วจ้า คลิปนี้ก็ลากันไปด้วยความแซ่บนะคะ เดี๋ยวไปหาใหม่แล้วนะ มาแค่แค่วัน <laughs> เต็มปากแล้ว
เต็มแก้วเลยพี่น้อง
ลาไปก่อนเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แซ่บหลายๆ